จุดเชื่อมอนุบาลขึ้นป หนึ่ง นะคะ อันที่หนึ่งก็คือเราเรียกว่าการสอนให้เด็กรับรู้หน่วยเสียงค่ะ การรับรู้หน่วยเสียงแปลว่าอะไรนะคะ ภาษาไทยการรับรู้หน่วยเสียงคือรู้ว่า นกเป็นหนึ่งเสียงเนาะหนึ่งคำหนึ่งเสียงอย่างนกเอี้ยงมาเลี้ยงแต่ละคำเป็นคำที่จบในตัวมันเองมีพยางค์กี่พยางค์อย่างนกเอี้ยงก็คือมีสองเสียงใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือการรับรู้หน่วยเสียงที่เราเรียกว่าพยางค์ แต่ภายในคำว่านกเอี้ยงเนี่ยยังมีอีกยังมีเสียงซ่อนอยู่ในนั้นอีกคือเสียงนอ อันนี้คือเสียงพยัญชนะค่ะ และเอี้ยงคือเสียง อใช่ไหมคะนี่เป็นเสียงของพยัญชนะที่เด็กรับรู้ผ่านกลอนบทนี้มอม้าลอลิงคอควาย จริงๆควายนี่เป็นสองคำเสียงควบด้วยเนาะ เท่าอ่ะก็เป็นเสียงทอใช่ไหมคะอ่ะนอกจากพยางค์พยัญชนะแล้วมีอะไรอีกหน่วยเสียงที่เด็กรับรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือสระที่มันฟังดูคล้องจองกันค่ะ อย่างเช่น เอากลอนบทต่อไปดีกว่า อ่าอย่างเช่นบทนี้ค่ะอาจารย์คิดว่าจริงๆเด็กไม่ได้เข้าใจหรอกนะว่าคำว่าคล้องจองคืออะไรใช่ไหมคะแต่เด็กฟังดูแล้วมันเสียงมันคล้ายๆกันน่ะมีอะไรบ้างคะที่คล้องจอง ดำกับขยำใช่ไหมคะนากับ ม้านะคะ ไม่แหม ม้ากับคว้า เป๋กับ ทะเลนะคะเสียงที่คล้องจองกันเหล่านี้นะคะเด็กก็บันทึกไว้ในสมองหมดเลยเป็นสิ่งที่น่าแปลกมากคือพยัญชนะก็ยังไม่ได้สอนเนาะพยางค์ก็ยังไม่ได้สอนคำคล้องจองก็ยังไม่ได้สอนเลยสระก็ยังไม่เคยสอนแต่เซลล์สมองได้จับและบันทึก ทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วรออะไร รอแค่ว่าถ้าคุณครูเอาหนังสือเล่มนี้มาใส่ในมือเด็กเด็กเปิดหน้านี้ปุ๊บเขาจะชี้ ชี้เองเหรอเด็กก็จะชี้เลยจับปูดำขยำปูนาเด็กเริ่มชี้แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าเสียงที่เขาออกมาเนี่ยมันมีการสามารถทำออกมาเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ ก็คือเป็น ตัวอักษรนั่นเองนะคะ <coughs> แล้วเมื่อเขาขึ้นป หนึ่ง ความรู้ทั้งหมดนี้จะถูกนำไปใช้ในการอ่านแจกลูกสะกดคำนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอนุบาลอ่ะเราอาจจะยังไม่ต้องเน้นการแจกลูกขนาดนั้นก็ได้ แต่สิ่งที่เด็กควรจะสะสมเอาไว้ให้มากๆก็คือ อะไรคะ อะไรคะอาจารย์ การรับรู้หน่วยเสียงค่ะ ใช่นะคะ ซึ่งมันสอนผ่านอะไร อาจารย์ก็น่าจะเดาได้เนาะบทคล้องจอง ถามว่าอ่านนิทานให้ฟังดีไหมดี แต่ก็ช้ากว่า เพราะว่านิทานอ่ะ มันฟังยากนิดนึง มันไม่ค่อยคล้องจองเนาะซินเดอเรลล่าโดนแม่เลี้ยงขังไว้ในหอคอย มันม่วนในเชิงที่ว่า อุ๊ย เขาจะเจอกับเจ้าชายไหม อุ๊ย เขาจะ happy ending ไหม แต่การเรียนรู้เสียงอะค่ะ มันเรียนได้เร็วกว่าผ่านบทคล้องจองนะคะ จริงๆแล้วคุณครูป หนึ่ง นะคะ ในช่วงเปิดเทอมใหม่ๆเนาะ ก็อาจจะต้องทบทวนเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะ อาจารย์อาจจะพบว่าเด็กไปได้เร็วขึ้น เมื่อเขามีเสียงสะสมไว้ เข้าใจเรื่องคำคล้องจอง เรื่องพยัญชนะค่ะ แล้วเขาก็เริ่มจำเป็นคำ เดี๋ยวถ้าอาจารย์สอนสะกดมันจะเร็วขึ้นเนาะ